เข้าหลวม ดูดิว่ามันได้เท่าดูดิว่ามันเท่าไหร่กี่มิลยางเนี่ยเข้าแบบไม่แน่นเนี่ย สามสิบหกมิลนะครับไม่ใช่สามสิบสี่นะต้องใช้ข้อต่อน้ำเบอร์สามสิบหกนะครับ เนี่ย ถ้ามันกระพริบแบบนี้นะครับหมายความว่า ตัวมันอะเซนเซอร์อะไม่เจอนะครับตัวมันกับเซนเซอร์ไม่เจอกันนะแต่ตอนนี้ต่อกับเซนเซอร์แล้วแสดงว่าเซนเซอร์มันเสียนะคุณพี่เจ้าของรถด้วยนะครับพี่เขามาจากกรุงเทพเลยนะเห็นดู YouTube แล้วก็ไว้ใจให้เราทำรถให้นะครับพี่เขาติดเพราะว่าติดแก๊สมานะครับพี่ก็อยากรู้อุณหภูมิน้ำจริงๆเนาะเป็นเท่าไหร่นะเราวัดที่ตรงท่อหม้อน้ำเลยเราจะรู้นะครับว่าอุณหภูมิเท่าไหร่นะ สวัสดีครับช่างนัทนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรดนะ วันนี้เราอยู่กับ Toyta Camry นะครับ acv 50 นะคันนี้นะครับ น่าจะเป็น Minor Change เพราะว่าโฉมแรกไฟมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งที่ผมชอบใส่วิทยุอ่ะ ใส่บ่อยๆอ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์วิทยุให้ดูนะครับวิทยุ Android นะวันนี้พี่เขามาจากกรุงเทพนะครับเนี่ยมาติด เกจวัดน้ำ พอดีว่ารถติดแก๊สนะครับ ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับช่วงนี้น้ำมันมันแพงนะเดี๋ยวเราจะต้องตัดท่อน้ำตรงนี้ ตัดท่อน้ำผมดูช่วงแล้ว อาจจะอาจจะตรงนี้หน่อย เนี่ยอาจจะตรงนี้หน่อยอาจจะต้องบิดบิดหลบหัวกองเดี๋ยวเราถอดหัวกองออกแล้วเราค่อยตัดท่อเอาจะง่ายกว่าแล้วก็บิดหนีบิดมันลงมาข้างขวาก็ได้ เอาหัวมันลงไปก็ได้แล้วก็ สายไฟเนี่ยเราจะเข้าทางนี้ เล็งอยู่นานละ มีรูนี้อยู่รูเดียวเลย นอกนั้นมันไม่มีแล้วเดี๋ยวเจ้าเก่าตอนที่เขาเดินแก๊สอ่ะเขาไม่ได้อุดไว้นะครับเดี๋ยวเราใส่เดินสายเข้าไปเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาซิลิโคนอุดเข้าไป เรามาดูภายในกันนะครับก็เดี๋ยวเฮียเขาบอกว่าติดตรงนู้นเลย วงวงไว้ละเดี๋ยวเราจะไปติดข้างขวาแล้วเราก็จะต้องเดินสายลงเสานะครับอ้อมหลบรถมาทางนี้นะ แล้วก็ชุดสายไฟเนี่ยตอนนี้ผมประเมินละ จริงๆแล้วอ่ะผมจะแกะ ผมส่วนมากผมจะแกะตรงคอพวงมาลัยนะแต่ตอนเนี้ยที่เราคิดที่เราคิดได้แล้วก็ง่ายที่สุดนะครับ หลังวิทยุเนี่ยมันมีแน่สายไฟตรง สายไฟบิดกุญแจนะครับแล้วก็ สายไฟตรงสายไฟบิดกุญแจแล้วก็สายไฟหรี่แต่ว่า สายไฟบิดกุญแจเนี่ยเราใช้ตรงนี้ไม่ได้เพราะว่าถ้าเราใช้ตรงนี้เวลาเราบิดกุญแจแล้วมันจะดับแล้วติดใหม่เดี๋ยวผมจะลองหาสายไฟบิดกุญแจจากที่อื่นดูนะครับอาจจะเป็น คอพวงมาลัยก็ไม่ได้เพราะว่าคันนี้มันเป็นพุชสตาร์ทเดี๋ยวต้องลองหาดูก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะมาชี้ให้ดูนะว่าตรงไหนแต่ว่า เดี๋ยวผมจะเอาตรงนี้แหละมันมีไฟตรงแน่มีไฟมีไฟหรี่แน่หรือว่าอาจจะเป็นช่วงนี้เนี่ยด้วยความที่เป็นแคมรี่นะครับ มันแน่นหมดอะ เห็นไหมครับมันแน่นหมดมันแทบไม่ให้เราลื้ออะไรเลยนะ เราจะลื้อยากหน่อยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราดูช่วงชุดกล่องแก๊สก็ได้ว่าเขาติดอะไรมายังไงบ้างเดี๋ยวเราลองถอดถอดทีนี้มาดูก่อน ถอดกรองนะครับอย่างที่บอกนะเดี๋ยวเราจะถอดกรองแล้วก็ เราต้องตัดตรงนู้นนะ เปิดฝามานะครับมีน็อตล็อกกองสองตัวนะครับ ยกออกได้เลย เห็นไหมพอไขน็อตออกปุ๊บยกออกได้เลย เนี่ยกรองอากาศ ไอ้ตรงนี้มันเป็นตัวดักตัวดักดักแรกอะ แล้วมันจะมาเจอกรองอากาศข้างในอีกทีหนึ่งทีนี้โล่งละ เห็นไหม โอ้ยมันงออย่างเงี้ยตรงนี้ได้ไหมอะ ตรงนี้หรือตรงนี้ เออนั่นแหละ อ่ะเดี๋ยวอาผมก็ดูก่อนนะว่าจะตรงไหนดีเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเราไปดูสายข้างในรถกันครับ นะคายไว้นะคายไว้ให้น้ำมันไอ้นี่ คายไว้ให้มันระบายร้อน เนี่ย เราดูตรงนี้แล้วนะ ข้อมันเอียงข้อมันข้อมันงอเข้ามา แล้วเราใส่ใส่ตรงนี้ถ้าเราตัดไม่ดีนะถ้าเราตัดตรงนี้ มีเปอร์เซ็นต์ว่าจะรั่วนะแต่ว่าเดี๋ยว เอา ไอตัววัดอะมาวัดก่อนไอตัวที่เราจะติดเข้าไปมาวัดก่อนว่าไว้ตรงไหนดีแต่ตรงนี้หรือว่าจะตรงนี้ดี นะตรงนี้ก็ได้แล้วเราหมุนหัวมันลง ติดแล้วก็หมุนหัวมันลงให้ให้หัวหัวโผล่อะมันลงมาข้างล่างก็ได้ แล้วก็ได้อยู่อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนแรกก็จะรื้อวิทยุนะ แต่ว่าตอนเนี้ย ถอดชุดเก๊ออกมาแล้วไขน็อต ตรงนี้หนึ่งสองสามข้างล่างตัวหนึ่งเป็นสี่ แล้วก็ต้องแกะฝาครอบข้างนี้ออกหน่อย แล้วก็จะมีน็อตตรงนี้ตัวหนึ่งเป็นน็อตเบอร์สิบนะครับถึงจะดึงชิ้นนี้ออกมาได้นะ ตอนนี้เจอแล้ว สายไฟเส้นสีขาวเส้นนี้นะครับเป็นสายไฟตรงนะเดี๋ยวผมหนีบหนีบตูดกัน อ่ะสายไฟเส้นสีขาวเส้นนี้เป็นไฟตรง นี่ นะ สายไฟเส้นสีฟ้าเส้นนี้เป็นสายบิดกุญแจนะครับเดี๋ยวเราจะต่อใช้สองเส้นนี้นะ ไฟหรี่เนี่ย ผมหาในชุดแล้วไม่มี คือมันมีหรือมันจะมีซ่อนอยู่ตรงไหนไม่รู้นะ อาจจะมีอยู่แต่ไม่รู้แต่ว่าที่ผมเจอชัวร์ๆเลยคือตรงนี้ ไอ้ปลั๊กอันเนี้ยมันอยู่ตรงนี้มันเป็นปลั๊กไฟเก๊ะ เนี่ย มันจะอยู่ตรงเนี้ย มันเป็นปลั๊กปลั๊กไฟเก๊ะเวลาเราเปิดไฟหรี่แล้วปลั๊กไฟนี้จะติดนะครับ ก็บิดออกมานะแล้วก็ก็เดี๋ยวเราจะใช้สีเขียวเส้นนี้ แคมรี่ผมว่ามันน่าจะมี ปลั๊กไฟเก๊ะทุกคันนะนะ คิดว่านะถ้าไม่มี อาจจะเป็นจะต้องถอดวิทยุมาในปลั๊กไฟผ่าหมากมีแน่หรือว่าในปลั๊กอันนี้ก็มี ไอเนี้ยไอเนี้ยไอเนี้ยไอที่จุดบุหรี่ก็จะมีไฟหรี่อยู่นะครับลองดูแต่ผมว่าตรงนี้มีผมว่ามันมีทุกคันแน่นอนถึงจะเป็นตัวโลตัวท็อปอะไรผมว่ามีแน่ทุกมีแน่ๆทุกคันเนาะก็เท่ากับว่าเดี๋ยวเราเข้าสายไฟตรงนี้ นะนะนี่นะหนึ่งสองแล้วก็อันนี้ สามนะส่วนสายกาวก็ ลงกาวหัวน็อตตรงไหนก็ได้นี่หัวนี้ก็ได้หรือว่าหัวนี้ก็ได้แล้วแต่เรา ทีนี้เราจะติดจากฝั่งนู้น เดี๋ยวผมจะเดินสายจากฝั่งนู้นนะครับวิ่งมาทางนี้นะต่อสายไฟคู่นะครับเพื่อจะมาจ้ำกับสายนี้เขา แล้วก็เดี๋ยวจะต้องมีสายไฟ อีกเส้นหนึ่งที่เป็นสายไฟที่ไปต่อกับโผบนะครับเดินมาด้วยกันทีเดียว อ่ะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันครับ ผมดึงสายไฟออกมาแล้วนะเป็นสายไฟคู่เราจะต้องใช้เราจะต้องใช้ไฟสี่เส้นทั้งหมดนะก็เลยจะต้องใช้สายไฟคู่สองเส้นเมื่อก่อนผมจะใช้สายโทรศัพท์ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ได้เดินไอ้พวกนี้นานแล้วก็เลยสายไฟสายโทรศัพท์หมดแล้วก็เลยไม่ค่อยได้ใช้นะครับ นี่นะ กะไว้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะหย่อนหัวข้างนี้ไป พับพับครึ่งนี้ก็จะได้เป็นสองเส้นเห็นไหมเอานี่ส่งไปข้างนู้นแล้วก็อันนี้อีกเส้นหนึ่งก็จะส่งไปข้างนู้นนะครับส่งไปนี่ผมยังไม่ตัดนะมันจะได้หย่อนดึงซ้ายดึงขวาได้นะ อ่ะโอเค ส่งเข้าทางนี้นะเราจะไปข้างนู้นดูดิว่ามันทะลุหรือยัง อึ๊บ อ่ะมานี่ละ นี่ชุดสายไฟมานี่ละแต่ว่า ปล่อยไว้ก่อนยังไม่ทำอะไรเดี๋ยวเราไปขึ้นเสาก่อน มิเตอร์เราจะติดตรง ตรงนู้น นี่บากไว้ละ ระวังนะเลอะนะ เสาเป็นเสาเป็นไอ้นี่เสาเป็นกำมะหยี่เดี๋ยวเอาผ้าก่อน โอเค เดี๋ยวเราจะแทงสายไฟขึ้นทางนี้นะดึง ข้างๆขึ้นจากข้างๆง่ายกว่าเดี๋ยวจะแทงเข้าข้างๆสายที่เดินมาจากข้างล่างนะครับหลบดีๆนะ มันมีเบรกมันมีเบรกมืออยู่ที่เท้านะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าจะเข้าทางไหนดี อาจจะเดินใต้พรมมานะมันจะได้ไม่ติดกับเบรกมือ เข้าสายเรียบร้อยแล้วนะก็จะเป็นสองชุดนะครับแล้วทำ mark ปลายสายด้วยนะว่าคู่ไหนเป็นดำแดงคู่ไหนเป็นเหลือง เหลืองขาวนะครับ พอผมเข้าอย่างนี้เสร็จแล้วนะผมก็จะอย่างที่ผมทำทุกครั้งนะครับผมก็จะมาม้วนงี้ แล้วก็จะม้วนงี้ นะแล้วเราก็จะพันทับไว้อีกทีหนึ่งนะครับเอาเทปพันไว้อีกทีหนึ่งเพราะว่า มันจะได้แน่นนะ แล้วเวลามันโดนดึงมันจะได้ไม่หลุด ไม่หลุดตรงหัวสายที่เราต่อก่อนนะครับมันจะได้มาโดน สกอตเทปแถวนี้ก่อนนะ โอเคเสร็จแล้วเราก็แทงเข้าด้านข้างนะครับเดี๋ยวผมจะแทงเข้าด้านข้างขึ้นมาทางนี้นะครับแล้วก็วิ่งขึ้นมาตามเสานะแล้วเดี๋ยวก็จะร้อยเข้าข้างหลังนี้แล้วก็ไปขึ้นทางนู้นนะครับ เดี๋ยวผมต้องต่ออีกเส้นหนึ่งก่อนเราจะได้ไปทีเดียวก็คือไอ้เส้นที่เป็นสายโผล่เนี่ย อ่ะยาวไม่พอหรอกเดี๋ยวเราไปต่อฝั่งนู้นก่อน ต่อสายไฟก่อนนะส่งทีเดียว อ่ะดึงฟิตเทปออกไปเลย นี่นะ สายเส้นนี้จะออกไปจะออกไปต่อกับ ไอ้ โผบด้านนอกนะครับ ถ้าเราใช้สายแบบเนี้ย เดี๋ยวเราจะต้องร้อยเฟลกด้วยนะครับกันความร้อนนะหัวมันหายอะ หัวโดนตัดอะ จริงๆแล้วอะเราเข้าเราเข้าเส้นเดียวก็ได้ แล้วอีกเส้นหนึ่งเราลงกาวแล้วก็ที่ ที่โผบอะ เข้าเส้นเดียวนะแต่ว่ามันต้องลงกาวที่ตัว ตัวนี่แต่ผมว่าไหนๆเราก็เดินแล้วอะ ออกไปทีเดียวเลยแล้วก็เข้ามาสองเส้นทีเดียวเลยจบนะเสร็จแล้วนะเราก็ม้วนไว้ เหมือนเดิม นะที่ผมชอบทำ เนี่ยเดี๋ยวจะได้ดึงแน่ๆเดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวผมจะดึงเดี๋ยวผมจะไปดึงฝั่งนู้น ผมจะติดเกจวัดนะ เอา น้ำยาทำความสะอาดนะครับเช็ดเขาหน่อยนะ เนี่ยเขาเขียนปากกาไว้นะเดี๋ยวผมเอาน้ำยาทำความสะอาดเช็ดเนี่ยเดี๋ยวรอยปากกามันจะหายนะ <laughs> จะไม่ตรงเดี๋ยวผมจะเช็ดเลี่ยงๆตรงรอยปากกาออกนะครับ วันนี้ถ้าเช็ดไปรอยปากกาจางหมดอะ ทำความสะอาดเรียบร้อยนะเช็ดให้ดีนะครับไม่งั้นมันจะติดไม่อยู่นะเดี๋ยวมันจะหลุดเสร็จแล้วตัวมิเตอร์เนี่ยกาวติดแล้วนะครับไฟแช็กลนครับ อย่าเพิ่งติดเข้าไปเลยนะ ลากสายไฟขึ้นไปก่อน ปึ๊บสายร้อยเข้าไปทางนี้ก่อน ปั๊บนี่ นะ ติดสายไว้เสียบไว้ ทีนี้ เราก็ ลอกกาว เพราะว่าถ้าเราติดไปก่อนก่อนที่เราจะเสียบสายเนี่ย มันจะเสียบยากเสร็จแล้วสายไฟสองเส้นเนี่ย แทงเข้าไปข้างในให้สุดนะครับแล้วก็ดันให้มันลงตรงขอบกระจกด้านหลังนะ ไม่งั้นมันจะไม่สวย พอเราได้อย่างนี้เสร็จนะเก็บสายไฟให้ดีครับ ตรงที่เป็นข้อหนาๆเราก็ยัดไว้ข้างใน แล้วก็สายไฟเดินลงมาให้ดีนะ เสร็จแล้วเราก็เอา เสามาใส่นะครับ นี่ครับ เสาใส่เข้าไป เบียดนิดนึง อ่าโอเคลงละ สายนี้พยายามดันเข้าไปให้เยอะๆหน่อยอย่าให้มันออกมาเยอะน่าเกลียด อ่ะ แล้วเราก็ เหมือนเดิมเก็บครับ ทีนี้เราก็ต้องเก็บสายไฟให้ดีนะฝั่งเนี้ย เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่า คันไอ้ตรงพักเท้าเราเนี่ยริมซ้ายเนี่ยมันเป็นเบรกมือนะครับมันจะเหยียบลงไปสุดนะเพราะฉะนั้นเราต้องเก็บสายลงมาให้ดีๆนะครับ อ่ะผมพาลงมาดูนี้ เนี่ยครับอันนี้เป็นเบรกมือนะเวลาเหยียบมันจะเหยียบลงไปเยอะเพราะฉะนั้นสายชุดเนี้ยผมว่ายัดใต้พรมเลยจะได้จบ นี่ เอาไว้ใต้ ทุกอย่างเลยแล้วก็ยัดไปใต้พรมเนี่ย ใส่ไว้ ไม่ให้มันไม่ให้มันแบบว่า ออกมาโดนอะไรนะ เนี่ยสายข้างนู้นผมทิ้งไว้เยอะ มันสามารถดึงได้อยู่ นี่ ถ้ามันอยู่ใต้พรมยังไงเราก็เหยียบไม่โดนนะครับ ข้างนี้เราเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไป ต่อสายไฟข้างนู้นกันครับ ข้างนี้อย่างที่ผมบอกนะนี่ผมทำ mark ไว้นะ ผมทำ mark สายไฟไว้ สองเส้นนี้ เป็นดำกับแดง ดำก็คือสายกาวนะครับแดงคือสายไฟบวกนะ สายไฟบวกสิบสองโวลต์ ที่เป็นสายไฟตรง ขึ้นทางนี้เลย นี่ สายแดงเข้านี่สายดำเดี๋ยวจะลงกาวด้านบนนะครับ ระวังนะครับสายไฟตรงนะระวังคัตเตอร์ไปโดนตัวถังรถนะ อ่า สีดำเส้นนี้เดี๋ยวผมจะย้ำหัวนะครับ แล้วผมจะเข้ากับเข้ากับตรงนี้นะ ผมจะไม่เอาเฉพาะสายไฟพันไว้นะครับมัน ไม่ work มันแลดูแล้วไม่ work ส่วนอีกเส้นหนึ่งเนี่ย สีแดงเนี่ยคือสายสีขาวนะครับที่ผมเอาสายสีขาวเข้านะสีแดงเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาเข้ากับสายสีฟ้าเส้นนี้ส่วนสีดำเนี่ยเดี๋ยวจะเข้ากับไฟหรี่เส้นนี้นะ จริงๆแล้วอ่ะ เนี่ยสีดำเอาเข้ากับอันนี้ก็ได้แต่ไม่เป็นไรครับสายไม่ถึงเดี๋ยวเข้าตัวถังดีกว่า ขนาดเหลือเยอะแล้วเนี่ย ตึงไปหน่อย ปึ๊บ นะถ้าเรามาถึงตรงเนี้ยบางทีสายมันไม่ถึง นะเพราะว่าที่เขาจะอยู่ตรงนี้ เห็นไหม นี่สายมันจะวิ่งมาถึงไหม พอถึงต่อตรงต่อตรงคอมันเลย ถ้าถึงก็ต่อตรงคอมันเลย นี่ต่อตรงนี้เลยก็ได้ โอเคอ่ะเดี๋ยวผมไปเอาคีมมาย้ำไอ้หัวนี้ก่อน นี่หัวเส้นนี้ก่อน นี่นะ ผมจะใช้ห่วงย้ำนี้นะ นี่ อ่ะ นี่เราก็จะได้ใส่กาวละ โอเคเท่านี้เรียบร้อยนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเก็บสายพวกนี้กันนะครับเอา cable tie รัด อีกอย่างหนึ่งนะครับพอดีเมื่อกี้แกะมา ฝุ่นคักเลย ก็เลยแนะนำว่าให้เปลี่ยนนะครับเป็นกรองแอร์นะ นี่นะ ฝาเขาอยู่นี่มันดึงออกมาได้เลยนะครับเวลาเราถอดเก๊ะมามันสามารถดึงกรองแอร์ออกมาได้เลยนะ ไม่ต้องถอดไอชิ้นดำดำ cover ออกนะครับเขาก็ทำเผื่อไว้ สังเกตครับลูกศรชี้ลงเห็นไหม โบโวดูดจากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับ ใส่ตามใส่ตามฝั่งเขานะส่วนเนี่ยฝาเขามีเห็นไหม up ต้องเป็นหน้านี้ถึงจะใส่ได้ อ่า เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราลองกันครับว่าเป็นยังไงนะติดไหมนะมิเตอร์ โอเคอ่ะผม on กุญแจนะครับ กดหนึ่งครั้งเป็น เอ ซี นะครับนะแล้วกดอีกครั้งหนึ่งจะเป็น on นะครับ ติดขึ้นมาแล้วมิเตอร์ โอเค นะมิเตอร์ร้องกระพริบเหมือนที่บอกนะครับเพราะว่ายังเรายังไม่ได้ต่อเซ็นเซอร์นะเรียบร้อยเป็นอันใช้ได้นะครับเอา ตอนนี้เปิดไฟหรี่มันก็จะยังไม่เห็นอะไรหรอก เพราะว่ามัน มันยังกระพริบอยู่นะครับเดี๋ยวเราติดเซ็นเซอร์ให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะอ่ะเราดับไฟก่อนนะครับกดอีกทีนึงปุ๊บมันก็จะดับตอนนี้ผมยังไม่อยากสตาร์ทรถนะเพราะว่าข้างหน้ามีของเยอะนะเรายังสตาร์ทมั่วซั่วไม่ได้นะครับโอเคมาเดี๋ยวเราจะไปดูการตัดท่อน้ำด้านหน้านะครับว่าตัดยังไงนะ เห็นไหมเอาไฟไหม
เห็นอยู่
นะเราไม่ได้ตัดร่องเดียวนะเราตัดสองร่องนะครับ เพราะตัดร่องเดียวมันก็จะได้แค่อันเดียวแล้วมันดันไม่ได้นะเราต้องตัดสองอันนะครับเพราะว่าตัว ตัวโผบเนี่ยไอตัว ข้อต่อน้ำมันเป็นแบบเนี้ย ใส่ได้แล้วเบอร์สามสี่เนี่ยเราจะต้องวัดให้มันเข้ามาเนี่ยมันจะมีระยะนี้อยู่นะครับถ้าเราตัดแค่อันเดียวอ่ะมันก็จะดันกันนะแต่ว่าตอนที่วัดเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าวัดให้มันพอดีนะครับต้องวัดแล้วก็เผื่อเผื่อไว้หน่อยนึงนะ
ก็ตัดให้ตรง
เอาให้มันอยู่กลางๆอ่าให้มันอยู่กลางๆ โอเค
ก็วัด
ทีนี้เราเอาอันนี้เข้าดูนะครับ นี่ ประมาณนี้
ไม่ วนเนียวัดก่อน
อ่าเนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้เห็นไหมได้อยู่เห็นไหมแล้วเราก็เอาท่อเนี่ยมาดูเนี่ย นี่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 
วนเนียวัดเนี่ย
เข้าหลวม นะเข้าหลวม ดูดิว่ามันได้เท่าดูดิว่ามันเท่าไหร่กี่มิล ยางเนี่ยเข้าแบบไม่แน่นเนี่ย สามสิบหกมิลนะครับไม่ใช่สามสิบสี่นะอันเนี้ยมันสามสิบสี่มิลนะครับ
ต้องใช้สามสิบหก
รั่วแน่ๆเพราะฉะนั้นจะต้องใช้ต้องใช้ข้อต่อน้ำเบอร์สามสิบหกนะครับ
ไปดูก่อน
เราต่อข้อเราต่อโผบแล้วนะครับโผบวัดอุณหภูมิน้ำนะ อ่ะเดี๋ยวดูซิว่ามันขึ้นมาแบบไหน นั่นไงกูว่าแล้วแดงอย่าพึ่ง ไม่เจอเซ็นเซอร์ ไม่เจอเซ็นเซอร์ โอเคนะครับตกลงแล้ว เซ็นเซอร์มันเสียนะ ก็เดี๋ยวแนะนำให้ลูกค้าไปเคลมนะครับเปลี่ยนเซ็นเซอร์นะ บางทีเราก็ไม่รู้อ่ะเราจะรู้ตอนที่เราติดตั้งมาแล้วนะครับติดตั้งเสร็จแล้วนะ แล้วก็น้ำหม้อน้ำเติมเข้าไปแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวเราต้องไล่ลมนะเดี๋ยวเราสตาร์ทรถก่อน ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆเนี่ยมันจะมีปลั๊กไล่ลมอยู่แต่ว่านี้ไม่มีนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทรถก่อนอ่ะดู ดูเกจนะนี่เหยียบเบรกสตาร์ทครับ เนี่ย ถ้ามันกระพริบแบบนี้นะครับหมายความว่า ตัวมันอะเซนเซอร์อะไม่เจอนะครับตัวมันกับเซนเซอร์ไม่เจอกันนะแต่ตอนนี้ต่อกับเซนเซอร์แล้วแสดงว่าเซนเซอร์มันเสียนะเมื่อสักครู่นะครับนอกรอบนะลองให้พี่เจ้าของรถเขาดูแล้วนะครับ ใส่ของผมติด ขึ้นปกติใส่ตัวนี้ไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวพี่ก็ไปจัดการนะทีนี้ สตาร์ทรถแป๊บหนึ่ง ให้รถมันเริ่มร้อน แล้วก็ให้วาล์ว วาล์วน้ำมันเริ่มทำงานเพราะว่าเราดับไว้เราดับรถไว้นานนะครับแล้วเราถ่ายน้ำถ่ายน้ำออกด้วยเราสตาร์ทไว้สักพักหนึ่งก่อนแล้วให้วาล์ววาล์วน้ำทำงานก่อนให้น้ำมันวิ่งเข้าไปในระบบก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาคลายฝา เพื่อไล่ลมนะครับ เราดูความร้อนในรถเป็นหลักนะครับความร้อนในรถเริ่มเริ่มอยู่ตรงกลางแล้วหมุนได้นะนี่เห็นไหมป้ายเขาบอกว่า ห้ามเปิดขณะร้อนเห็นไหม เห็นไหมห้ามเปิดขณะร้อนแต่เปิดได้นะ เราจะไล่ลมถ้ารถสตาร์ทอยู่เนี่ยเปิดมันจะไม่พุ่งนะครับแต่ถ้ารถมันดับเครื่องอยู่เนี่ยเปิดมันจะพุ่งใส่หน้าเลยนะตอนนี้รถสตาร์ทอยู่แต่ผมจะคลายนะครับคลายหม้อน้ำนะ อ่าเนี่ยคลายไล่ลมเห็นไหมไล่น้ำขึ้นมาแล้ว นี่ โอเคประมาณนี้เรียบร้อยครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสอนติดตั้ง ตัววัดอุณหภูมิน้ำนะครับเกจวัดอุณหภูมิน้ำ Greddy นะบนรถ Toyta Camry นะครับ acv 50 นะครับ ก็ประมาณนี้ขอบคุณพี่เจ้าของรถด้วยนะครับพี่เขามาจากกรุงเทพเลยนะเห็นดู YouTube แล้วก็ไว้ใจให้เราทำรถให้นะครับคันนี้เป็น Camry นะอย่างที่บอกนะครับก็ อย่างที่พี่พี่เขาติดเพราะว่าติดแก๊สมานะครับพี่อยากรู้อุณหภูมิน้ำจริงๆเนาะเป็นเท่าไหร่นะเราวัดที่ ตรงท่อหม้อน้ำเลยเราจะรู้นะครับว่าอุณหภูมิเท่าไหร่นะแต่ถ้าเราเสียบ โอ ดี บี เนี่ยมันจะอ่านมาจากในรถ นะครับโอเคขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปครับเดี๋ยวเรามีอีกคันหนึ่ง สวัสดีครับ